มาถึงแล้วบ้านตาถิ่นที่บึงกาฬคืนนี้เราจะพักที่นี่
ไม่ต้องนอนไม่เล่นตัวนี้
สวัสดีครับ
ครับ
นี่ก็จะเป็นล็อบบี้ มีร้านกาแฟด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องกันครับ
นี้เรามาถึงโรงแรมแล้วครับ
เดี๋ยวนาวาจะพา
เดี๋ยวนาวาจะพา ไปดูห้องครับ
ไปกันเลย
ไปกันเลย คนนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนนี้คือขึ้นไป โอ้โห
เหมือนไม่ใช่ห้องส่วนตัวแล้วมันเหมือนห้องส่วนตัวมันเหมือนบ้านส่วนตัวมากกว่า
จะสวยไหม
สวย
อันนี้ก็จะเป็น
นี่ก็เป็นห้องข้างบน
ที่นั่งกันนะครับ
มี
เดี๋ยวนะอ๋อแสดงว่าเขาตั้งใจที่ทีวีมันไม่งบน้อย ใช่ไหม
นาวามานี่ก็จะเป็น
มาดู
ห้องน้ำ
เห็นไหมโอ้
มีอ่าง
แม่
นี่ก็จะเป็น
ที่กับลุงกิ่ง
อีกห้องหนึ่ง
และทุกคน
มีระเบียง
อันนี้ก็เป็นห้องของเราอีกแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะครับ
ครับ
ว้าว นี่คือที่ผม
ก็จะเป็นห้องไดเรกกันแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงกลาง
โอ้โหเขาเปิดแอร์ให้เราไหมเนี่ยนี้
นี้ออกจากห้องน้ำมาก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็น
ห้องนอนหนึ่ง แล้วก็ มีประตูเปิดออกมา มี
แล้วก็
ที่นั่งเล่น แล้วก็เปิดหน้าต่างออก Open Air นี่ก็ริมโขง
แม่ดูปลา นะครับ
ไปซ่อน
ไปซ่อน
ให้แม่ป่านับ1 ถึง 10
1 ถึง 11
11นะไปซ่อนเร็วๆ
6 7 8 9 10ไปหาแล้วนะ
สนุกสนุก
อยู่ไหนเนาะ อืม อืม โอ้เอา
แล้วผมจะถึงยังไงเนี่ยจะอาบ
เอา
หาจริงๆด้วยอ้าวหาจริงๆ
เราไปไหนวะ เออ
เดี๋ยวลองดู
จ๊ะเอ๋ นี่ ตาถิ่นนี่เดินข้ามมาก็เป็นริม โอ้ มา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 ไม่ลงไปลูกไป โอ้เขาไปกันหมดแล้วนะ
ไปแล้วนะไม่รอแล้วนะ
ไป อันนี้เป็นอะไร
บันไดล้าง
บันไดล้าง
ก้อนหินล้าง
ก้อนหิน ผนังกั้นน้ำ ไม่ไปเดินไม่ไปเดินเดี๋ยวกิ้งลงไปนะ
พี่หมานะ
<laughs> ตอนนี้เวลา 6:30ก็มาเดินเล่นนิดหน่อย จอกจอก อากาศดีไม่มีแดดเลย ดูพระอาทิตย์ส่องแสงนี่ โอ้ย ลอด ออกมา จากเมฆ สวยดี มีคนมาออกกำลังกายนิดหน่อยริมโขง ที่พักเราอยู่ตรงนั้น นี่ก็จะเป็นจุดรอ ที่เราจะขึ้นรถ ไปข้างบนกันภูเขา ก็จะมีคนมากางเต็นท์ รถคันนี้ แรก สนุกสนุก จุดแรก เหรอ ลงไหม
ลงเหรอครับ
ไม่ลงไม่ลง
เป็นจุดแรกนะครับ
ค่ะ
ไม่ลง ทำไมอยากเป็น
อ๋อ ภูสิงห์
ก้อนนี้คล้ายกับลูกสิงโตหมอบนะครับ ถ้ามองจากขวามือ
อ๋อ
แต่ถ้ามองจากซ้ายมือก้อนเดียวกันเนี้ยก็จะเห็นพระนอน
นี่คืออ๋อต้นไม้
เราจะจอดแล้วเว้ย
จะต้องเอากิ่งไม้เล็กๆอย่างกับต้นไม้ใหญ่
จุดชมวิวสร้างร้อยบ่อ
แต่ว่า โอ้
ๆอันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมหินตัวทำไมหินใหญ่จัง
ไปพี่น้อง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
จะไปตรงนี้ต้นอะไร
ไม่รู้อ่ะ
หน้าตาก็หาเห็นเจอได้ไงก็ไม่รู้
จำได้
ลองตัว
เกาะแก่งน้
ไม้
มันดูเหมือนเลยไม่ได้อยู่ภูเขาแล้วน่ะ นี่ไม่ใช่ภูเขาแล้วล่ะถ้ามัน
ถึงแล้วเราจะเดินไปถึงหินสามวาฬแล้ว
ไม่วิ่งครับ เดี๋ยวร้อนนะจะบอก
อันนี้ถึงแล้ววานพ่อ อันนั้นแม่ ลูกจะอยู่ข้างล่างนู้นตัวเล็กๆ เออตรงฝั่งนี้ก็จะสวยไปอีก ค่ะก็จะเห็นถั่วตรงนั้นชัด เห็นปลาวาฬตรงนี้ชัดกว่า อันนี้เราอยู่ที่วานแม่ งานวานพ่อ
ถ่ายเดี่ยวไหมล่ะแบบนี้
ไป นี่ทางเดินไป วานแม่ นี่ประตูสวรรค์ สวยสวยสวย
มือถือดีกว่า
ทุลักทุเลเหลือเกิน
แล้วก็ถ่าย
เอามา
ไปรายละเอียดตรงนี้ถ่าย
เอออ่ะ หนึ่ง หนึ่งสองสาม
อะไรก็ไม่รู้
ค่ะ รอแล้วค่ะ
ก้อนหินได้ด้วย ใช่ไหม
เอ้ยระวัง
ไป
กลับกันเลย ไม่ใช่
ดูเขาเอาไม้ค้ำก้อนหินไว้แล้ว
บอกเลยถ้าหินล้มจริงๆนะหายไปหมดเลย
โอ้ ไม้เล็กจะค้ำอยู่
ไม้ยังค้ำอยู่
อ่ะ
มันเหมือนเป็นบ่อเก็บน้ำเลย
อันนี้ทางไป
บ้านกด
สร้างร้อยบ่อ
ไม่เข้าไปในบ้านสิ
โชคดี
โอ้ยเมื่อไหร่จะ ไปที่ไหนอะ นายที่โน่ไม่ลงมา
ที่เรื่องปวดจำที่นี่บอก
ไหนเนี่ยในห้องนี้เหรอ
ค่ะ นี่ไง
ร้อยตรงไหนหน่อย
ร้อยบ่อนี่แหละ
ที่ใส่กระมี่ล็อกแบบ เนี่ย
โน่กินไก่
อาหารเที่ยงเราวันนี้
อาหารอะไรนะ
อาหารเที่ยงมื้อเช้า
เที่ยง
โอ้ยลมแหม ที่ประพัดตกเขา
ทางขึ้นภูทอก
ห้ามใช้เสียงดัง โอเคเหนื่อยนะ
ทำไมอยากให้ใครมานะ
นายคิดถึงเอง
เหรอทำไมคิดถึงลุงเล่ล่ะ
ก็ อามาก็คิดถึงไง นายไม่ได้ไปบ้านสวนเลยวัน
อ๋อไม่ได้ไปบ้านสวนหลายวัน อยากไปเหรอ
ครับ